ลิซ่ากับความสำเร็จที่หยุดไม่อยู่ ปังทุกวงการ สวัสดีแฟนทุกท่าน วันนี้แอดจะมาเมาส์มอย ถึงเรื่องความปังของน้องลิซ่า หรือลลิษามโนบาล สาวไทยของเราที่ดังไกลระดับโลก กับความปังล่าสุดที่ไม่ใช่แค่เรื่องเพลง แต่ยังครอบคลุมไปถึงแฟชั่น และอิทธิพลที่หยุดไม่อยู่ พร้อมแล้วก็ลุยเลย เริ่มกันที่ข่าวแรก อัลบั้มเดี่ยวล่าสุดของลิซ่า Alter Ego ปังไม่ไหว ขึ้นไปติดอันดับที่ สี่ บนชาร์ต เบลเยียมฟลานเดอร์ Album Chart ซึ่งเป็นชาร์ตเพลงของภูมิภาคฟลานเดอร์ในเบลเยียม บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ปังธรรมดา แต่ปังแบบแซงหน้า บรรดาเพื่อนศิลปินเดี่ยวเคป๊อปชื่อดังจากเกาหลีไปเลย อันดับตามนี้เลย ลิซ่า อัลบั้ม Alter Ego อันดับที่ สี่ จองกุ๊ก อัลบั้ม Golden อันดับที่ ห้า วี อัลบั้ม Layover อันดับที่ เจ็ด จิมิน อัลบั้ม Face อันดับที่ เจ็ด เห็นไหมว่า Alter Ego ของลิซ่า คือที่หนึ่งในใจศิลปินเดี่ยว จากเอเชียบนชาร์ตนี้เลย ส่วนตัวคิดว่านี่คือหลักฐานชัดเจนว่าลิซ่าไม่ได้มาเล่นๆ อัลบั้มนี้ทั้งดุทั้งเท่ มีกลิ่นอายความเป็นแรปเปอร์ตัวแม่ ผสมกับสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ฟังแล้วอยากลุกขึ้นเต้นตามเลยล่ะ ไม่หยุดแค่นั้น Alter Ego ยังไปสร้างประวัติศาสตร์ บน Spotify ด้วยยอดสตรีมสัปดาห์แรกถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านสตรีม ติดอันดับ ห้า อัลบั้มของแรปเปอร์หญิงที่มียอดสตรีมสูงสุดในสัปดาห์เปิดตัว มาดูอันดับกันเลย Planet Her ของโดจาแคท หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน Scarlet ของโดจาแคท หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน Pink Friday ทู ของนิกกี้มินาจ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน Invasion of Privacy ของคาดิบี หนึ่งร้อยห้า ล้าน Alter Ego ของลิซ่า เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้าน คือกรีดลิซ่าคือแรปเปอร์หญิงจากเอเชียคนแรกที่ติดลิสต์นี้ แถมยังยืนเคียงข้างตัวแม่ระดับโลกอย่าง โดจาแคท นิกกี้มินาจ และคาดิบีอีก บอกเลยว่านี่คือโมเมนต์ที่เราคนไทยต้องเชิดหน้าชูตา แล้วบอกว่านี่แหละสาวไทยของเรา ส่วนตัวชอบมากๆ ที่ลิซ่าไม่หยุดพัฒนาตัวเอง จากสมาชิกวง Blackpink สู่แรปเปอร์เดี่ยวที่ทรงพลังขนาดนี้ เก่งเกินต้านจริงๆ นอกจากเรื่องเพลงแล้ว ลิซ่ายังปังในวงการแฟชั่นด้วย ล่าสุด เธอคอนเฟิร์ม เข้าร่วมปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบห้า กับแบรนด์หรูระดับโลกอย่างหลุยส์วิตตอง ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สองนาฬิกาตามเวลาไทย น้องลิซ่า โพสต์บัตรเชิญใน ไอ จี พร้อมโลโก้ แอล วี และข้อความ What Life on Instagram บอกเลยว่า แค่เห็นโพสต์นี้ ก็ตื่นเต้นแทนแล้ว ลิซ่ากับหลุยส์วิตตอง คือคู่ที่ลงตัวสุดๆ ความสวย ความเท่ และความแพงของเธอ มันช่างเข้ากับแบรนด์นี้มาก คาดว่าเราจะได้เห็นลุคสุดปัง ที่ทำเอาโลกแฟชั่นต้องสั่นสะเทือนแน่ และที่พีคสุดๆ ทุกคนคงจำกันได้ คือลิซ่าได้รับเกียรติจากแบรนด์เบียร์ดำระดับโลก อย่างกินเนส ให้ไปโยนเหรียญก่อนเกม นอร์ท ลอนดอนดาร์บี้ ทางกินเนส พูดถึงลิซ่าไว้ว่า การผสมผสาน ความหลงใหลในฟุตบอล เข้ากับอิทธิพลระดับโลกของเคป๊อป และยกให้เธอเป็นผู้มีอิทธิพลทางสังคม มากที่สุดในบรรดาศิลปินเคป๊อป โอ้โห นี่มันระดับตำนานแล้วนะ จากสาวที่เต้นเก่ง ร้องแรปปัง กลายมาเป็นตัวแทนวงการเคป๊อปในโลกฟุตบอล แถมยังได้สร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์ กับกินเนสอีก ส่วนตัวแอด รู้สึกว่านี่คือการพิสูจน์ว่าลิซ่าไม่ได้ดังแค่ในวงการเพลง แต่ดังข้ามวงการไปเลย พูดตรงๆนะ ลิซ่าคือคนที่ทำให้คำว่า ความสำเร็จ ดูจับต้องได้ จากสาวไทยธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไปออดิชั่นจนได้เดบิวต์กับ Blackpink วันนี้เธอกลายเป็นศิลปินเดี่ยวที่ทรงอิทธิพลระดับโลก ทั้งชาร์ตเพลง แฟชั่น และกีฬา ลิซ่าคือแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่จริงๆ ความเก่ง ความขยัน และความเป็นตัวเองของเธอ มันเปล่งประกายมาก ทุกครั้งที่เห็นข่าวลิซ่าปังๆแบบนี้ ใจมันพองโตแทนเลย อยากให้สาวๆทั่วโลกได้เห็นว่าเด็กเอเชียคนหนึ่ง ก็ไปถึงจุดสูงสุดของโลกได้ เพื่อนๆคิดยังไง กับความปังของลิซ่ากันบ้าง มาคอมเมนต์เมาส์กันต่อได้นะ เพราะเรื่องของลิซ่ามันไม่เคยหมดจริงๆ